ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Media Center ที่ Singapore Grand Prix Pit Building นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่นักข่าวช่างภาพต่างๆ มานั่งทำงานกันจริงๆนะครับ ตอนที่มีแข่ง F1 นี่ครับ จะเห็นว่ายังมีป้าย Media Center ของปีที่แล้วอยู่เลยนะครับ มีชื่อนักข่าวจริงๆด้วย นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน F1 Night Race All Access นะครับ ก็เป็นงานที่จัดสำหรับคนสิงคโปร์เท่านั้นเนาะ แต่วันนี้เราพามาชมบรรยากาศกันนะครับ ก็มาดู Pit Building ว่าเบื้องหลังข้างในเขาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ นี่ให้ดูตรง อัฒจันทร์นะครับเขาเริ่มสร้างแล้วเนี่ยเห็นไหม คืออาคาร Pit Building เนี้ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นอาคารถาวร แต่ว่าอัฒจันทร์เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มสร้าง ตอนที่ใกล้แข่งนะครับ ตอนแรกมันก็เป็นทางเปล่าๆโล่งๆแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นอัฒจันทร์นี่ เห็นไหม ดูตรงนี้เป็น pit grandstand นะครับตรงข้าม pit นี่เป็นจอมอนิเตอร์เนาะ นี่ตอนแรนสโตชนที่สิงคโปร์จำได้ไหมครับ มีให้ดูนี่เขาแบบว่ามีให้ดูไทม์ไลน์ว่าตอนที่แลนสโตชนเสร็จแล้วเนี่ยเขาใช้เวลากี่นาทีทำอะไรบ้างเหตุการณ์อะไรบ้าง marshal ต้องทำอะไรบ้าง จนแบบเคลียร์ track เสร็จนะครับ ก็เสร็จภายในประมาณ 20 นาทีก็เสร็จละ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น 2 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Media Center นะครับ ที่เราเห็นกันพวกนักข่าวนี่เขาก็มานั่งตรงนี้ นี่ถ้าวันจริงก็จะเป็นนักข่าวมานั่งหลาย ๆ โต๊ะเลยนะครับ คอยดูตามข่าวแล้วก็ อัปโหลดภาพทำนู่นนี่นี่นะครับ นี่ นิโคนิโค ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่เรียกว่า Walk of Champion นะครับ ก็คือเป็นทางที่เดินไปห้อง Cool Down Room นะครับ มันก็จะมีภาพนักแข่งที่ชนะในปีต่างๆนะครับนี่ เดี๋ยวเรารอเข้า Cool Down Room ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้อง Cool Down Room นะครับนี่ที่นักแข่งเขามารอกันก่อนขึ้นโพเดียมเป็นห้องจริงเลย เดี๋ยวเดินออกไปตรงนี้ก็จะเป็นโพเดียมนะครับ นี่ตรงนี้ ก็คือนักแข่งอ่ะเขามารอตรงนี้ปกติ พอรอเสร็จใช่ไหมก็จะมาขึ้นโพเดียมตรงนี้ นี่ก็เป็นโพเดียมที่เขามาฉลองกันนะครับ ที่เขามาจำเป็น ตรงนี้ลงไปก็จะเป็น ที่เขามาฉลองกันข้างล่าง อันนี้ก็เป็นห้อง Press Conference Room นะครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับอันนี้ พามาดูข้างหน้าเฉย